นางอนุทินหอมเย็นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 นายประวินนวพรหมมิธิกุล หัวหน้างานสินเชื่อสหกรณ์การเกษตรลาดยาวจำกัดพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมที่วันดีเจริญฟาร์ม ตำบลปางสวรรค์ อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์ในโครงการเลี้ยงแพะเพื่อผลิตลูกแพะจำหน่าย ซึ่งการลงพื้นที่ในวันนี้เพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมแนะนำและรับฟังปัญหาของสมาชิกผู้เลี้ยงแพะเนื้อเพื่อหาทางแก้ไขให้กับสมาชิกดังกล่าว สืบเนื่องจากเมื่อก่อนสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทำเกษตรกรรมเป็นหลัก ส่วนใหญ่พืชที่ปลูกก็จะเป็นประเภทข้าว ข้าวโพด อ้อย ถั่วเขียว มันสำปะหลัง ในระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมา สมาชิกสหกรณ์ประสบภัยธรรมชาติ ทั้งภัยแล้ง ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเกิดความเสียหาย ทั้งราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ขายผลผลิตไม่ได้ราคา ทางสหกรณ์จึงหาทางแก้ไขปัญหาให้กับสมาชิก ตลอดจนการหาวิธีสร้างรายได้เพิ่ม นอกเหนือจากการทำการเกษตรให้กับสมาชิก ซึ่งตรงกับนโยบายสำคัญของรัฐบาล ที่สนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มทำการผลิต และบริหารจัดการร่วมกัน มุ่งเน้นให้มีความสำคัญในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มมูลค่า ตลอดจนการร่วมกันจำหน่าย โดยมีตลาดรองรับที่แน่นอน ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสในการแข่งขันให้กับเกษตรกร สหกรณ์จึงสนับสนุนให้สมาชิกรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างรายได้เพิ่มจากการเลี้ยงแพะเนื้อ โดยสหกรณ์จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับสมาชิกในโครงการตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ด้านนางมริวรรณสังกำเนิดสมาชิกผู้เลี้ยงแพะเนื้อ เผยว่าตนได้หันมาเข้าเป็นสมาชิกกับสหกรณ์เพราะมองเห็นรายได้ที่มั่นคง ไม่ต้องเสี่ยงกับการขาดทุนเหมือนกับเกษตรกร และเป็นอาชีพเสริมที่สามารถทำได้ในครอบครัว ส่วนเรื่องเงินทุนและการตลาดทางสหกรณ์ก็จะเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
คือเรามองแล้วอะ เราว่ามันดีสำหรับเกษตรกร เพราะตอนนี้อย่างเราทำพืชไร่ เราไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นจะลงปุ๋ยแพงค่ะ เราก็เลยปรับเปลี่ยนว่าโครงการในการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นโครงการระยะยาวอะค่ะ เราสามารถเลี้ยงต่อเนื่องได้ เพราะว่าเขาจะให้ลูกมาตลอดอะค่ะ เราก็ว่าเรามีรายได้เป็นรายเดือน ถ้าเกิดลูกออกมาเราก็สามารถขายรายเดือนได้ เราก็จะมีรายได้ประจำเดือน ซึ่งเราไม่ต้องไปรับจ้างข้างนอกอะค่ะ อันนี้ค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่เราจะมาเลี้ยง ไอ้เนี่ยเราทำอาชีพอะไรก่อน
เราทำอาชีพเกษตรกรค่ะก็คือปลูกข้าวปลูกอ้อยค่ะทีนี้คือเราเจอปัญหาหนึ่งอุทกภัยแล้วก็ผลการขาดทุนซึ่งเราไม่ได้กำไรตรงนี้ค่ะเราก็เลยพอดีโครงการของสหกรณ์มาเราก็เลยเข้าไปศึกษาดูเราก็ว่าช่องทางในการทำรายได้มันอาจดีกว่าค่ะซึ่งเราก็ปรับเปลี่ยนจากแปลงที่เราปลูกข้าวมาปลูกหญ้าเพิ่มไว้เพื่อให้ สัตว์เรากินเพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงด้วยอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเราอะค่ะ ถ้าเหลือจากเราให้สัตว์ของในคอกเรากินเราก็สามารถนำไปขายได้แล้วก็จะได้รายได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ มันก็จะเป็นผลดี2ขั้นตอนเลยค่ะเลี้ยงสัตว์ได้ขายหญ้าค่ะ
โครงการนี้นะครับก็คือได้รับมอบหมายจากท่านประธานสาพุกเผานะครับก็คือประธานสหกรณ์ นะครับให้เราทำการศึกษาดูว่า เราสมควรที่จะส่งเสริมอาชีพหรือฟื้นฟูอาชีพให้กับเกษตรกรยังไงในสถานการณ์ที่ ต้นทุนการผลิตก็แพงแต่ราคาผลผลิตมันตกต่ำ นะครับ ซึ่งจริงๆตอนแรกเริ่มเนี่ยเราดูเรื่องของโคขุน นะครับแต่พอไปศึกษาแล้วคือทุนค่อนข้างสูง นะครับเราก็เลยต้องจำเป็นย่อขนาดลงมาเพราะว่า ตัวแหล่งเงินกู้ที่เราเอามาทำโครงการให้กับสมาชิกเนี่ยก็คือของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเป็นเงินของกอง ทุนพัฒนาสหกรณ์ นะครับที่สหกรณ์ไปนำมาให้